สวัสดีจ้า มื้อนี้มากินส้มตำกับแม่ดาเด้อจ้าเด้อ แก้ฮ้อนจ้า แก้ฮ้อน มื้อนี้เฮ็ดบ่เผ็ดจ้า แม่ดาใส่อันพริก 10 เม็ดเนาะจ้าเนาะ นี่จ้าหน้าตา สีสัน ผักกับก็บ่มีหยังดอกจ้า บ่ได้ทันได้ไปตลาดเนาะจ้าเนาะ เคลียร์ของที่ว่าอยู่ในตู้เย็นที่ว่ามีก็เอามาเฮ็ดกินเนาะจ้าเนาะ นี่จ้า มีตั้งแต่บักกะถินไปเก็บเอาเนาะจ้าเนาะ ถินบ้านเฮาเนาะจ้า แล้วก็สิมีขนมเส้นขาดบ่ได้เนาะจ้า ขนมเส้นหรือข้าวปุ้นเนาะจ้าเนาะ แซ่บๆ เด้อจ้า ก่อนอื่นแม่ดาก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้แม่ดานำเด้อจ้าเด้อ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะจ้า อาหารอีสานบ้านเฮาก็คือส้มตำเนาะจ้า มาแซ่บๆ นำแม่ดาเด้อจ้า FC ทุกคน FC ที่น่ารักเนาะจ้าเนาะ มากินนำแม่ดาเด้อจ้า มื้อนี้บ่เผ็ดจ้า มื้อนี้ แซ่บๆ เลยจ้า จ้า คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้า มาแซ่บนำกันเด้อจ้าเด้อ บ๊ายบายจ้า รัก FC ทุกคนนะคะ บ๊ายบาย